สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่กับช่องเรานะคะ
ใช่
วันนี้เราจะมาทำของ NCT Dream
น้อง Dream
ถูกต้อง Chewing Gum
ใช่เป็นเพลงเดบิวต์เพลงแรกของน้องเลย
Debut ใช่ไหม
ใช่เป็นเพลงเดบิวต์
โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไป เด็กน้อยมาก
โหโคตรเด็กน้อยอ่ะ
ตอนนั้นประมาณ14-15กันหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
มาคือ
ความกางเกง
ไม่ยังตัวกันแบบเล็กๆกันอยู่เลย้
โอ ความกางเกงขาสั้น ยังไม่แต่งเนื้อนุ่มเลยอะมึง
อ่ะ ผมหย่องชะลูก
คุณจีซอง
เออ
ชอบความคุณครูก็ยอมผมร่อน
อ่ะ
<laughs> นางก็เล่นหูเล่นตาอยู่นะคนนี้
สดใสนะ
เออ
แฮชาน
อืม
ดงหยอกดงหยอก เฉินเล่อนี่
นั่นเหรอ ว่าไม่คุ้นเลยอ่ะ
ใช่เฉินเล่อ ใช่นางนี่ไงนางโตขึ้นนี่ตอนยังเป็นวัยละอ่อนอยู่ ทรงผมด้วยไง
อ
ทำผมทำอะไรเปลี่ยนไป
ืม
นี่เหรินจิ้นตอนนั้นยังไม่ดัดฟันเลยยังเป็นฟันเคี้ยวอยู่เลย
อืม
ชิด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 
อืมมีความรถสีชมพูด้วย
น่ารัก เออ เนี่ยแจมิน
อืม
อ่าเซ็ตผม
ยัง
มันให้ความสดใสแบบเด็กๆอ่ะเออ
มีความเด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ
ให้ความสดใสดีน่ารัก
อืม นึกถึงน้องพลับสมัยนั่นเลยของไทย อืมโค้ช colorful
เลินจิ้น น่ารัก ชอบความเต้นพร้อมเพรียงกันดี SM เทรนมาดี เติบโตมาอย่างดีมากจริงๆ NCT Dream J-Hope
อืม
น้อ
โอ้โห
คุณครูอย่ากลัวสิคุณครู
เออ
น้อ เท่แต่เด็กเลยอะมึง
เบ้าเขาได้มาดี
เออ
อืม
SM อะเนาะ
อ๋อหัวหย่องมากเลยอ่ะลูก
เออ เบาจัง เพลงนี้ดูสดใสน่ารักสมวัย
โอ้
ชื่อ
อืมสเต็ปดีตั้งแต่เด็ก
เออ
หนอหนอหนอ
เมนแดนไง
เกลียดหน้าครูมาก
อย่าดุน้อง
เออ ความย้อมคิ้วสีบรอนซ์ด้วย
เออคิ้วกับผมไปด้วยกันนะอ๋อ
เออ
ทิ้งท้ายแบบยืดโอ้
ปลาใส่เลย
Chewing Gum ของน้องๆในวัยละอ่อน
น่ารักสดใสวัยกระเตาะ
นี่ประมาณ4 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่2016มั้งถ้าจำไม่ผิด Dream เนี่ยเพลงเดบิวต์ใช่ไหมเออ 2016เนี่ย
โอ้ เออนี่ไง ออกัสเออ โอ้นานแล้วนะ
ก็เหมือนกับย้อนกลับไปดูช่วงเวลาที่พวกนางยังเด็กๆกันอยู่เลยน่ารักเนาะ
สี่ปีแล้วอะ โอ้โตเร็วนะสี่ปี
โตเร็วโตเร็ว
ตัวบอเอฟแต่ผู้ชายโตเร็วอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหม MV แรกนางน่ารักอ่ะ
อืม
คือกลับมาดูอีกทีก็รู้สึกว่าเออมันก็ยัง happy อยู่นะ
มีความเด็กๆใสๆเนาะ
ใช่มันเหมือนกับคือตอนเนี้ยที่เห็นน่ะคือ
อืม
part เขาเป็นดูผู้ใหญ่ขึ้น
เออ
แต่ตอนเนี้ยก็คือเหมือนพอดูอันนี้ปุ๊บอ่ะกลับมาดูในเวอร์ชันที่แบบเป็นเวอร์ชันเริ่มของเขาอย่างเงี้ยแรกๆแต่เด็กๆอย่างเงี้ยน่ารักชอบ
เออ โอ้
Chewing Gum NCT Dream
จริงน่ารักจุงเลยใสๆไว้กระตรอกกรุบกริบกรุบกริบอืม
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรู้สึกว่าเติบโตมาได้อย่างดีมาก NCT Dream
เอ อเติบโตมาได้อย่างดีจริงๆปลูกปั้นมาดีใส่น้ำรดปุ๋ยมาดี
ถือว่า SM จะใช้คำว่าเลี้ยงดูมาดีก็ ใส่ใจหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ
แต่ว่าคือโตมาอย่างมีคุณภาพ
เออด้วยตัวเองอะเอางี้แล้วกันด้วยตัวเองจริงๆ
อ่ะจบ ง่ายดี
เออก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับ NCT Dreams นะคะคลิปหน้า
อ่า ไว้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าจะมีเพลงอะไรต่อๆไปนะครับ
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายครับ